ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เหลือเจรจาค่าตัวเชลซีบรรลุเงื่อนไขกับไกเซโดเรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนระบุเชลซีบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับมอยเซสไกเซโดเป็นที่เรียบร้อย แต่ด่านต่อไปคือต้องกล่อมไบรตันให้ได้เชลซียอดสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับมอยเซสไกเซโดกองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้แล้วตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะไกเซโดกลายเป็นที่สนใจของหลายทีมร่วมลีกในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เขาทำงานได้อย่างโดดเด่นกับไบรตันซึ่งหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาคือเชลซีหลังจากที่สิงห์บลูส์ต้องเสียเอ็นโกโลกองเต้ไปแล้วขณะที่มาเตโอ โควาซิชก็เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันแถมยังมีเรื่องของเมสันเมาส์ที่แสดงท่าทีว่าอยากย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยอย่างไรก็ตามเชลซียังเหลือขั้นตอนในการเจรจาเรื่องค่าตัวกับไบรตันให้ได้อยู่ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าเดอะซีเกิลส์ต้องการเงิน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันห้าร้อยยี่สิบถึงสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเพื่อแลกกับการเสียแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปนะครับ ทุ่มไม่อั้นทีมซาอุพร้อมประเคนค่าเหนื่อยก้อนโตล่ามาเรส เดลิเมลสื่อของอังกฤษตีข่าวอัลอาลีพร้อมล่อริยาดมาเรสด้วยการให้ค่าเหนื่อยสูงถึง สี่สิบสาม ล้านปอนด์ต่อปีขณะที่ตอนนี้เจ้าตัวรับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ซีซั่นละ แปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นอัลอาลีทีมดังในศึกซาอุดิโปรลีกพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยริยาดมาเรสดาวเตะชาวแอลจีเรียของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นจำนวนเงินปีละ สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเพื่อโน้มน้าวใจให้เขาย้ายไปอยู่กับทีมตามการรายงานข่าวจากเดลี่เมลสื่อของอังกฤษตลอดช่วงที่ผ่านมาสโมสรลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียพยายามดึงนักเตะชื่อดังที่อยู่ในทวีปยุโรปมาร่วมทีมหลายต่อหลายรายหลังจากที่พวกเขามีเงินมากพอที่จะจ่ายเป็นทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยซึ่งอัลอาลีก็เพิ่งมีข่าวกับโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าชาวบราซิเลียนด้วยนะครับทางนี้เดลิเมลอ้างว่าถ้าประสบความสำเร็จในการล่าตัวฟิมิโนแล้วอัลอาลีก็จะหันไปจีบมาเรสต่อโดยพวกเขาพร้อมจะให้สัญญากับมาเรสเป็นเวลา สอง ปีซึ่งว่ากันว่าแข้งวัย สามสิบสอง ปีก็เต็มใจที่จะแขวนสตั๊ดที่ซาอุดิอาระเบียเช่นกันโดยปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ฤดูกาลละ แปดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ฮือฮาเอเจนต์แฉลิเวอร์พูลพร้อมทุบกระปุกล่าเอ็มบัปเป้ มาโกคิเดเมียเอเจนต์ระดับที่ขึ้นทะเบียนกับฟีฟ่าระบุลิเวอร์พูลพร้อมควักเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อเอาคีเลียนเอ็มบัปเป้มาเสริมแกร่งหลังจากเอ็มบัปเป้ตกเป็นประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับการย้ายทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะจ่ายเงินเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อดึงคีเลียนเอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการเปิดเผยของมาโกคีเดเมียเอเจนต์ที่ขึ้นทะเบียนกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าอนาคตของเอ็มบัปเป้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวแสดงจุดยืนว่าจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มหนึ่งปีโดยที่สัญญาของเขากับทีมมีผลจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นทำให้ว่ากันว่าปารีสกำลังพยายามจะรีบขายเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลยทั้งนี้ช่วงที่ผ่านมาเชื่อกันว่าเรอัลมาดริดคือทีมที่มีโอกาสได้ตัวเอ็มบัปเป้มากที่สุดหลังจากเดิมทีที่พวกเขาเคยตกเป็นข่าวกับดาวเตะชาวฝรั่งเศสอย่างหนักในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีก่อนแต่ล่าสุดคีเดเมียอ้างว่าลิเวอร์พูลลงมาร่วมวงล่าตัวดาวซัลโวสูงสุดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยลิเวอร์พูลกำลังแข่งขันกับเรอัลมาดริดและอยากจะจ่ายเงินเพื่อดึงเอ็มบัปเป้มาร่วมทัพเงินที่ว่าจะอยู่ที่ราว สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือเทียบเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรคีเดเมียเผยผ่านมาก้าสื่อของสเปนล่ะครับ สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ